ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เบื้องลึกทวีคุม DSI สอบฮั้วสวเล่นแรงอั้งยี่ฟอกเงินเปิดฐานความผิดคุกหนักปฏิบัติการเอาคืนเครือข่ายสีน้ำเงินดอก2จากกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญบานปลายมาถึงการสอบสนามกอล์ฟซึ่งก็ถูกเชื่อมโยงค่ะไปยังผู้มีบารมีพรรคเพื่อไทยผ่านมือทำงานในการรุกขย่ำนายอนุทินและก็ที่รุนแรงกว่านั้นก็คือการส่งไม้ให้กับ DSI สอบคดีฮั้วสวซึ่งก็เกี่ยวพันค่ะไปถึงสวสีน้ำเงินและการถูกโยงไปที่พรรคภูมิใจไทยโดยความคืบหน้าของคดีฮั้วเลือกสวก็เปิดเผยค่ะเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้ดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI มีการกล่าวถึง DSI ค่ะทำการตรวจสอบโพยฮั้วสวอาจจะรับเป็นคดีพิเศษจนมีกระแสข่าวจากสวจะเรียกอธิบดี DSI และรัฐมนตรียุติธรรมเข้าชี้แจงนั้นเรื่องนี้กระทรวงยุติธรรมได้มีการทำงานร่วมกับกกต.มีการร้องทุกข์ส่งเรื่องให้กับทางกกต.แล้วเพราะมีมูลน่าเชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิดเรื่องนี้ DSI พบว่ามีมูลความผิดจึงส่งเรื่องให้กับกกต.แต่ความผิดที่นอกเหนืออำนาจของกกต.เช่นความผิดฐานยุยงส่งเสริมให้มีการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะอยู่ในหมวดความมั่นคงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 หรือความผิดฐานใช้เงินซึ่งมีพยานให้การโดยมีผู้กล่าวหาร้องทุกข์อาจเข้าข่ายการฟอกเงิน DSI ได้มีการทำคู่ขนานและก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเห็นว่าเป็นคดีพิเศษทางเราก็จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณาเป็นคดีพิเศษแต่ถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำได้ก็จะส่งให้กับทางตำรวจได้ดำเนินการขณะที่ก็มีการรายงานว่าคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษหรือว่ากคพ.จะมีการประชุมกันภายในสิ้นเดือนนี้และก็มีข่าวมาว่าจะมีการเสนอเรื่องของโพยฮั้วสวเข้าเป็นคดีพิเศษสำหรับเรื่องดังกล่าวนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ทางทีมข่าว The Critics ค่ะขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นซึ่งหากย้อนไปค่ะเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 พันตำรวจเอกทวีค่ะได้มีการกล่าวถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีการรับเรื่องกรณีการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวปี 2567 มิชอบด้วยกฎหมายเป็นคดีพิเศษว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ได้มีการประสานให้กับ DSI ในทางหนึ่งก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดตามรัฐธรรมนูญซึ่งก็ถือว่าเป็นความมั่นคงของรัฐการสอบสวนทาง DSI จึงต้องประสานกับทางกกต.
ทราบว่าสามารถรวบรวมหลักฐานได้ค่อนข้างมาก ซึ่งก็มีหลายกลุ่มหลายข้อหา โดยในส่วนของ DSI จะดูในส่วนของความผิดตามมาตรา 116 คดีฟอกเงิน คดีอั้งยี่ ส่วนความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งกกต.ก็จะมีการรับไปดำเนินการเอง หรืออาจจะรวมให้ DSI ทำก็ได้ ถือว่าให้องค์กรที่มีความเป็นกลางทำหน้าที่สอบสวน และเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 กลุ่มสวเพื่อประชาชน นำโดยพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้ว พร้อมกับตัวแทนสวสำรองประมาณ 30 คน มีการยื่นคำร้องค่ะต่อนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำที่ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรม และพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อธิบดี DSI เพื่อขอให้เข้ามาร่วมสอบสวนคดีการฮั้วโกง และการบล็อกโหวตในการได้มาซึ่งสวเมื่อปีพ.ศ. 2567 โดยขอรับดำเนินการเป็นคดีพิเศษพลตำรวจโทคำรบกล่าวว่าตามที่กกต.จัดให้มีการเลือกสวระดับประเทศเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2567 และได้มีการประกาศรายชื่อสว 200 คน และสวสำรองอีก 99 คน โดยภายหลังมีผู้ร้องเรียนและร้องคัดค้านว่าการเลือกสวไม่เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม มีการฮั้วและบล็อกโหวตในการลงคะแนน รวมทั้งร้องคัดค้านเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับประกาศรับรองเป็นสวแล้วเป็นจำนวนมากกว่า 570 เรื่องพลตำรวจโทคำรณกล่าวอีกว่าได้มีการติดตามทวงถามผลการดำเนินการกับทางกกต.เรื่อยมาพร้อมทั้งได้มีการนำข้อมูลพยานหลักฐานมอบให้กกต.พิจารณาตรวจสอบอย่างสมบูรณ์ครบถ้วน และต่อมาก็ได้มีการรับแจ้งจากกกต.ว่ายกคำร้องและยุติเรื่องถึง 200 เรื่อง โดยไม่ได้มีการให้เหตุผลใดๆทำให้ผู้ร้องคลางแคลงใจและไม่มั่นใจต่อการดำเนินการของกกต.ขณะนี้มีคำร้องยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการของกกต.อยู่อีกมากกว่า 300 เรื่อง และใช้เวลาสืบสวนสอบสวนตั้งแต่เสร็จสิ้นการเลือกสวมาแล้วจนถึงปัจจุบันมากกว่า 220 วัน เหลือเวลาเพียงอีก 100 วันเศษก็จะครบ 1 ปีตามกรอบเวลาการสืบสวนสอบสวนของกกต.จึงไม่มั่นใจว่ากกต.จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์และผดุงไว้ซึ่งความสุจริตเที่ยงธรรมได้หรือไม่พฤติการของกลุ่มขบวนการนี้มีลักษณะเข้าข่ายกระทำผิดตามกฎหมายต่างๆ ต่างกรรมต่างวาระ กล่าวคือ 1. ความผิดในลักษณะการจัดตั้งกลุ่มขบวนการที่ปกปิดวิธีการดำเนินงานและมีความมุ่งหมายมิชอบด้วยกฎหมายอันเป็นความผิดฐานอ้างยี่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 209 2. ความผิดในลักษณะชักจูงชี้นำจัดตั้งกลุ่มขบวนการเลือกสวอันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญเพื่อให้ประชาชนที่จะตั้งล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินซึ่งก็เป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งรัฐตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 วงเล็บ 3 และ 3. ความผิดในการให้สัญญาจะให้เพื่อให้บุคคลลงคะแนนในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรม อันเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2561 มาตรา 77 วงเล็บ 1 และความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542 จึงขอให้ DSI รับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษด้านนายสมบูรณ์ค่ะก็ได้มีการเปิดเผยว่าได้รับมอบหมายจากพันตำรวจเอกทวีมารับเรื่องจากกลุ่มตัวแทนผู้สมัครสวขอยืนยันว่ายินดีรับเรื่องไว้ดำเนินการโดยทราบว่ากลุ่มดังกล่าวได้มีการร้องเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วและเรื่องอยู่ในความรับผิดชอบของ DSI ขณะที่พลตำรวจตรียุทธนาระบุว่าวันนี้เป็นการยื่นเรื่องเพิ่มเติมของกลุ่มร้องว่ามีการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการรับเรื่องร้องเรียนเมื่อกลางปีที่แล้วและเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ทาง DSI ก็ได้มีการหนังสือแจ้งไปยังกกต.เพื่อให้พิจารณาว่าจะรับดำเนินการเองหรือจะมอบหมายให้ DSI เป็นผู้ดำเนินการแทนซึ่งให้กกต.แจ้งเรื่องมาภายใน 7 วันคือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ขณะนี้ก็มีการรอเพียงกกต.แจ้งความประสงค์เนื่องจากกฎหมายเกี่ยวกับการได้มาซึ่งสวเป็นอำนาจของกกต.โดยตรงนอกจากนี้ DSI ได้มีการดำเนินการคู่ขนานกับกกต.ที่เป็นหน่วยงานหลักบังคับใช้กฎหมายผู้สื่อข่าวถามว่าทางตัวแทนผู้สมัครสามารถยื่นให้รับเป็นคดีพิเศษเองได้หรือไม่หรือต้องรอให้กกต.มายื่นนายสมบูรณ์กล่าวว่าตามมาตรา 49 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุว่าเมื่อความปรากฏว่าพนักงานหรือหน่วยงานของรัฐรับเรื่องการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองให้เป็นอำนาจกกต.ที่จะดำเนินการเองหรือโอนคดีให้หน่วยงานอื่นในกรณีนี้ DSI รับเป็นผู้ดำเนินการสอบสวนแต่ถ้าเป็นความผิดอื่นกลุ่มสวจะมาร้องเรียนเพิ่มเติมทาง DSI จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อกลั่นกรองว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่เมื่อถามว่าถ้าพบความผิดจะทำให้การเลือกสวครั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะหรือไม่พันตำรวจตรียุทธนากล่าวว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.ในการพิจารณาและยื่นคำร้องให้ศาลฎีกายืนยันว่าไม่มีการแทรกแซงจากทางการเมืองและไม่มีการตั้งธงหรือตั้งเป้าใดๆทั้งสิ้นทำอย่างตรงไปตรงมาอย่างไรก็ตามพันตำรวจตรียุทธนามีการกล่าวว่า DSI สืบสวนและก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งการบันทึกถ้อยคำพยานบุคคลการตรวจสอบพยานหลักฐานทางดิจิทัลการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุสถานที่จัดฮั้วสวการตรวจสอบพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารเกี่ยวกับโพยสวและการตรวจสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งพบว่ามีความผิดปกติแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นอกจากนี้รายงานข่าวยังมีการแจ้งว่าทาง DSI ได้มีการแจ้งกกต.พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวอาจจะเข้าข่ายกระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 มาตรา 77 วงเล็บ 1 ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 209 ฐานความผิดอั้งยี่ และความผิดฐานฟอกเงิน ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542 อย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะ ก็มีการตรวจสอบถึงความผิดฐานอั้งยี่ก็พบว่า มาตรา 209 ผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคล ซึ่งปกปิดวิธีการดำเนินการ และมีความมุ่งหมายเพื่ออันมิชอบด้วยกฎหมาย ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นอั้งยี่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ